สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจรดาชาแนลนะคะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมาลาภพูลทวี เขาวงกลมให้ที่ศูนย์และเจ็ด เลขที่เขาตัดมาให้สองตัวนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หกสาม หกห้า หกแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด หวังว่าทุกท่านคงรับโชคไปแล้วนะคะ แล้วเรามาติดตามงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม นี้นะคะ ต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ งวดนี้ลาภพูลทวีเขาให้ที่ หนึ่ง ห้า แปด เขาวงกลมให้ที่ ห้า ที่ แปด เขาก็ได้ตัดเลขออกมาได้ประมาณนี้นะคะ มีเลข หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด ค่ะ อย่าลืมบันทึกหน้าจอไว้นะคะ อาจจะพลาดได้นะคะ เรามาติดตามชุดต่อไปค่ะ มาตามกันต่อเลยค่ะ มาตามกันต่อที่หวยยายแลไทยเลยเลยนะคะ ยายแลไทยเลย งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เด่นที่ เก้า รอง ห้า ชุด สาม ตัว สี่เก้าห้า ห้าเก้าสอง แปดห้าหนึ่ง แปดหกห้า สี่หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งหก แปดหกสอง หกหนึ่งสอง เลขสวยๆทั้งนั้น อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ จะได้มีโชคก่อนปีใหม่ค่ะ หากชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเจรดาชาแนลด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของเจรดาชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ